แฟนปืนเฮไม่หุบ หึงอาร์เซนอลตกลงค่าตัวทิมเบอร์ลุล่วง สื่อลูกหนังระบุอาร์เซนอลตกลงค่าตัวเยเรียนทิมเบอร์กับสโมสรอาแจกเรียบร้อยแล้ว โดยต้นสังกัดของปราการหลังทีมชาติฮอลแลนด์ยอมลดค่าตัวสตาร์ดังหลังถูกปืนใหญ่โน้มน้าวได้สำเร็จ ทิมเบอร์เป็นเป้าหมายอีกรายที่เดอะกันเนอร์รองแชมป์พรีเมียร์ลีกต้องการได้มาเสริมความแข็งแกร่ง เช่นเดียวกับไคฮาแวร์ตซ์กับดีแคลนไรซ์สองดาวเตะ ทีมเชลซีและเวสต์แฮม ซึ่งมิเกลอาร์เตต้าเชื่อว่าจะทำให้ทีมท้าทายแมนซิตี้ในซีซั่นหน้า ได้โดยนายใหญ่สเปนิชน่าจะปิดตลาดในช่วงซัมเมอร์เพียงเท่านี้ก่อนจะหันไปให้ความสำคัญกับการลดนักเตะส่วนเกินต่อไปสำหรับในรายของทิมเบอร์ ดิแอธเลติกรายงานเมื่อ 29 มิถุนายนว่าอาร์เซนอลเจรจากับอาแจกได้อย่างลุล่วงแล้ว โดยแรกทีเดียวเสนอเงิน 30 ล้านปอนด์ราว 1,363 ล้านบาท แต่ถูกสโมสรของลีกดัชบอกปัดเนื่องจากพวกเขาต้องการค่าตัวขุนพลวัย 22 ปี เป็นจำนวน 50 ล้านปอนด์ราว 2,272 ล้านบาท แต่เอดูผู้อำนวยการการกีฬาของถิ่นเอมิเรตสเตเดียมสามารถเจรจาลดค่าตัวนักเตะลงได้ เดอะเทเลกราฟสื่อดัตช์เสริมว่าทั้งสองสโมสรตกลงกันด้วยวาจาได้แล้วว่าทิมเบอร์จะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลในราคาขั้นต้น 36 ล้านปอนด์ราว 1,636 ล้านบาท บวกกับ add-on ที่มากกว่า 40 ล้านปอนด์ราว 1,818 ล้านบาท เล็กน้อย ซึ่งหมายความว่าเดอะกันเนอร์สามารถประหยัดเงินไปได้เกือบ 10 ล้านปอนด์ราว 454 ล้านบาทเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้ทิมเบอร์จะเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสรในลอนดอนในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ก่อนกลายเป็นนักเตะคนใหม่ของทีมปืนใหญ่ หลังรับใช้อาแจกในทุกรายการไปทั้งสิ้น 121 นัด และหมายความว่าทีมของอาร์เตต้าจะใช้เงินเสริมทีมเกินกว่า 200 ล้านปอนด์ราว 9,090 ล้านบาทเล็กน้อย ในการเซ็นสัญญากับสตาร์ใหม่ทั้ง 3 รายดังกล่าว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ